เมื่อมนุษย์มีความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์มากขึ้น ทฤษฎีเก่าๆที่เชื่อถือกันมานานก็ถูกแทนที่ด้วยทฤษฎีใหม่ จนผู้คนยุคหลังแทบไม่รู้เลยว่าทฤษฎีที่ถูกล้มล้างไปแล้วมีอะไรบ้าง และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ สิบ ทฤษฎีและความเชื่อในอดีตที่ถูกหักล้างไปแล้ว ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ สิบ ทฤษฎีฝนติดคันไถ ทฤษฎีฝนติดคันไถนี้เป็นทฤษฎีในศตวรรษที่ สิบเก้า เกิดจากการตั้งข้อสังเกตจนกลายเป็นความเชื่อที่ว่าหากมนุษย์มีการตั้งถิ่นฐานทำไร่ไถนามากเท่าไหร่ มันก็จะช่วยเพิ่มความชื้นในท้องฟ้า จนทำให้มีปริมาณน้ำฝนเพิ่มมากขึ้น และด้วยความเชื่อนี้ก็ได้ทำให้มีผู้คนจำนวนมากอพยพไปอยู่ดินแดนที่แห้งแล้งเพื่อตั้งรกราก พวกเขาทำไร่ไถนาอย่างมีความหวัง พวกเขาหวังว่าในวันหนึ่งมันจะเกิดเป็นความอุดมสมบูรณ์ จนกลายเป็นที่มาของการตั้งถิ่นฐานที่เรียกว่า Great American Desert และมีการตั้งถิ่นฐานในพื้นที่บางส่วนของออสเตรเลียใต้อีกด้วย ซึ่งสุดท้ายแล้วทฤษฎีนี้ก็ถูกหักล้างโดยนักอุตุนิยมวิทยา และการอพยพไปตั้งรกรากในพื้นที่แห้งแล้งก็ยุติลง อันดับที่ เก้า ทฤษฎีโลกน้ำแข็ง ทฤษฎีนี้คิดค้นโดยชายที่มีชื่อว่าฮานเฮอร์ไบเจอร์ ที่เป็นวิศวกรชาวออสเตรีย โดยทฤษฎีนี้เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งแปดเก้าสี่ จากการที่นายฮานคิดว่าสาเหตุที่ทำให้ดวงจันทร์มีแสงสว่างเจิดจ้า เกิดจากการที่พื้นผิวของมันเป็นน้ำแข็งและสะท้อนกับแสงอาทิตย์ จากนั้นความคิดนี้ก็พัฒนาต่อยอดจนกลายเป็นทฤษฎีโลกน้ำแข็ง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาก็อ้างอิงจากความฝันและนิมิตของตัวเอง และแทบจะไม่มีการคำนวณเข้ามาเกี่ยวข้องแต่อย่างใด โดยทฤษฎีนี้ได้กล่าวว่าน้ำแข็งนั้นคือธาตุพื้นฐานของทุกสรรพสิ่ง และเป็นตัวกำหนดพัฒนาการของจักรวาล โดยเขาเชื่อว่าในอดีตมีดาวที่มีขนาดใหญ่มากดวงหนึ่งได้เข้าปะทะกับดาวที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบหลัก แรงระเบิดนั้นทำให้น้ำกระจายไปทั่วอวกาศ และก่อตัวเป็นน้ำแข็งจากความหนาวเย็น จากนั้นในเวลาต่อมาก็มีน้ำแข็งบางส่วนตกไปที่ดวงดาวต่างๆ และได้กลายเป็นแหล่งน้ำของดาวดวงนั้น และก็ยังมีน้ำแข็งบางส่วนลอยอยู่ในอวกาศเช่นเดียวกัน อีกทั้งเขายังได้กล่าวว่าสาเหตุที่เราเห็นทางช้างเผือกเป็นสีขาว ก็เป็นเพราะมันคือน้ำแข็งดังกล่าว และแน่นอนว่าทฤษฎีนี้ย่อมไม่เป็นความจริง อันดับที่ แปด ทฤษฎีเล่นแร่แปรธาตุเปลี่ยนตะกั่วให้กลายเป็นทองคำ การเล่นแร่แปรธาตุเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับอารยธรรมมนุษย์มาแล้วเนิ่นนาน ซึ่งมันก็มีส่วนสำคัญที่นำไปสู่การคิดค้นสูตรปูนฉาบ เครื่องแก้ว เครื่องสำอาง และข้าวของเครื่องใช้ต่างๆของคนโบราณ ซึ่งตามตำนานเชื่อกันว่าวิชาเล่นแร่แปรธาตุนี้ ถ้าหากว่าทำได้อย่างถูกต้องจริงๆ มันถึงขนาดที่สามารถเปลี่ยนตะกั่วให้กลายเป็นทองคำได้ โดยที่นักเล่นแร่แปรธาตุในสมัยนั้นมั่นใจมาก ถึงขนาดที่มีการตั้งเป็นทฤษฎีขึ้นมา และเขียนมันออกมาเป็นตำราอย่างจริงจัง แม้ว่าจะไม่สามารถทำได้อย่างที่เขียนไว้ก็ตาม จากนั้นในศตวรรษที่ สิบเจ็ด เมื่อวิทยาศาสตร์ก้าวหน้ามากขึ้น ก็ได้มีการนำทฤษฎีเล่นแร่แปรธาตุจากตำราเหล่านี้มาทำการทดลองจริงๆ และผลก็ปรากฏว่าเราไม่สามารถแปรธาตุได้อย่างที่ทฤษฎีเหล่านี้กล่าวไว้ แต่ถึงอย่างนั้นในระหว่างกระบวนการทดลอง มันก็ได้ทำให้นักวิทยาศาสตร์มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแร่ธาตุต่างๆมากขึ้น มีการค้นพบสารใหม่ๆ และคุณสมบัติต่างๆเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน อันดับที่ เจ็ด ทฤษฎีเกาะแคลิฟอร์เนีย ในช่วงศตวรรษที่ สิบหก ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิศาสตร์ในสมัยนั้นเชื่อว่าแคลิฟอร์เนียนั้นคือเกาะที่แยกตัวออกมาจากแผ่นดินใหญ่ฝั่งทวีปอเมริกาเหนือ โดยทฤษฎีนี้เอามาจากนิยายรักยอดนิยมของสเปน ซึ่งได้มีการเขียนอธิบายเอาไว้ว่าทางขวามือของหมู่เกาะอินดีสจะมีเกาะหนึ่งที่เรียกว่าแคลิฟอร์เนีย มันเป็นเกาะที่มีเฉพาะผู้หญิง และวิถีชีวิตของพวกเธอคล้ายกับชาวเผ่าอเมซอน ซึ่งนวนิยายในสมัยศตวรรษที่ สิบหก นั้น มันก็เป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อความเชื่อของผู้คนเป็นอย่างมาก จนมีคนมากมายที่เชื่อว่าแคลิฟอร์เนียเป็นเกาะจริงๆ ถึงขนาดมีแผนที่ออกมาเป็นกิจจลักษณะด้วยซ้ำไปและแน่นอนว่าต่อมามันก็ถูกพิสูจน์แล้วว่าไม่จริง อันดับที่ หก ทฤษฎีโลกคือศูนย์กลางของจักรวาล ทฤษฎีนี้ได้กล่าวว่าโลกนั้นคือศูนย์กลางของจักรวาล และทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายในเอกภพล้วนแล้วแต่โคจรรอบโลกของเราทั้งสิ้น โดยทฤษฎีนี้ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในสมัยกรีกและจีนโบราณ ซึ่งในบางช่วงเวลามันก็อยู่ควบคู่กับทฤษฎีโลกแบนด้วย แต่ทว่าต่อมาในศตวรรษที่ สิบหก ก็ได้มีนักคณิตศาสตร์และนักดาราศาสตร์ชาวโปแลนด์ที่มีชื่อว่านิโคลัสโคเปอร์นิคัสได้ทำการเสนอแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ที่เป็นการแสดงให้เห็นว่าแท้จริงแล้วดวงอาทิตย์ต่างหากที่เป็นศูนย์กลางของจักรวาล โดยเขามีหลักฐานการสังเกตการทางดาราศาสตร์ที่เป็นของกาลิเลโอและโยฮันเนสเคปเลอร์มาสนับสนุนคำกล่าวของเขา และจากนั้นต่อมาในยุคของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็ได้มีการอัปเดตเพิ่มเติมว่าโลกโคจรไปรอบๆดวงอาทิตย์จริงๆและดวงอาทิตย์นั้นไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลแต่มันคือศูนย์กลางของระบบสุริยะเท่านั้น อันดับที่ ห้า ธาตุเหลวทั้งสี่ มีความเชื่อที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานว่าร่างกายคนประกอบไปด้วยธาตุเหลวสี่อย่างอันได้แก่เลือดน้ำดีสีเหลืองน้ำดีสีดำและเสมหะหากใครที่มีธาตุเหลวทั้งสี่นี้อย่างสมดุลก็จะทำให้คนคนนั้นมีสุขภาพดีแต่ถ้าหากมีส่วนไหนที่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปมันก็อาจจะทำให้ร่างกายเจ็บป่วยได้อีกทั้งธาตุเหลวทั้งสี่นี้เชื่อกันว่ามันมีความเชื่อมโยงกับอารมณ์และฤดูกาลต่างๆโดยเลือดจะเชื่อมโยงกับความร่าเริงและฤดูใบไม้ผลิน้ำดีสีเหลืองจะเชื่อมโยงกับความอหังการและฤดูร้อนน้ำดีสีดำเชื่อมโยงกับความเศร้าและฤดูใบไม้ร่วงเสมหะเชื่อมโยงกับการวางเฉยและฤดูหนาวซึ่งทฤษฎีนี้ก็ถูกนำไปประยุกต์ใช้มากมายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการรักษาโรคภัยด้วยการถ่ายเลือดการเลือกใช้สมุนไพรให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลการเลือกกินอาหารที่เหมาะสมซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นไปเพื่อการสร้างสมดุลของธาตุเหลวทั้งสี่และถึงแม้ว่าในอดีตทฤษฎีนี้จะได้รับการยอมรับอย่างมากแต่ตั้งแต่ปี หนึ่งแปดห้าแปด เป็นต้นมาความน่าเชื่อถือนั้นก็ค่อยๆลดลงไปเนื่องจากนายรูดอล์ฟเวอร์ชอว์ได้ทำการเผยแพร่ทฤษฎีที่ถูกต้องยิ่งกว่าทันสมัยมากกว่าซึ่งเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับพยาธิวิทยาของเซลล์และเนื้อเยื่อนั่นเอง อันดับที่สี่ Vital Force ทฤษฎี Vital Force เกิดขึ้นในลัทธิชีวิตนิยมหรือ Vitalism โดยแนวคิดหลักมีอยู่ว่าสารอินทรีย์ต่างๆจะต้องเกิดขึ้นมาจากสิ่งมีชีวิตเท่านั้นและมันจะไม่สามารถเกิดมาจากสิ่งไม่มีชีวิตได้ซึ่งในบรรดาสิ่งมีชีวิตทั้งปวงก็จะมีพลังงานที่เรียกว่า Vital Force หรือพลังงานแห่งชีวิตสถิตอยู่ข้างในนั้นโดยเจ้าพลังงานที่ว่านี้มันก็คือตัวขับเคลื่อนที่ทำให้ชีวิตสามารถดำเนินต่อไปได้มันทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถสังเคราะห์สารอินทรีย์ต่างๆได้และถ้าหาก Vital Force เข้าไปแทรกซึมอยู่ในสสารใดสสารนั้นก็จะมีการพัฒนาเติบโตมากขึ้นไป และเมื่อถึงจุดหนึ่งมันก็จะสามารถกลายเป็นสิ่งมีชีวิตได้แต่อย่างไรก็ตามลัทธิชีวิตนิยมและทฤษฎี Vital Force ก็ถูกปฏิเสธโดยนักวิทยาศาสตร์กระแสหลักมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนายเจมส์ดีวัตสันและนายฟรานซิสคลิกได้ค้นพบโครงสร้าง ดี เอ็น เอ ก็ได้ทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจในเชิงลึกเกี่ยวกับการทำงานร่วมกันของเซลล์อย่างเป็นระบบซึ่งเป็นสิ่งที่หักล้างทฤษฎีดังกล่าว อันดับที่สามทฤษฎีจิตวิญญาณของแม่ นี่เป็นทฤษฎีทางการแพทย์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในยุโรปในช่วงศตวรรษที่ สิบหก ถึงช่วงต้นของศตวรรษที่ สิบแปด โดยทฤษฎีนี้ได้กล่าวว่าจิตวิญญาณของแม่และเด็กทารกในครรภ์นั้นเชื่อมต่อกันหากผู้เป็นแม่ได้รับผลกระทบทางอารมณ์ใดๆระหว่างตั้งครรภ์สิ่งนั้นก็จะส่งผลต่อทารกที่อยู่ในครรภ์ด้วยอย่างเช่นในกรณีของนายโจเซฟเมอร์ลิกที่เขาป่วยเป็นโรคเท้าช้างเขาเชื่อว่าสาเหตุที่ทำให้เขาเป็นโรคนี้เกิดขึ้นในระหว่างที่แม่ของเขาตั้งครรภ์แม่ของเขาเคยถูกผลักให้เข้าไปใกล้กับเท้าช้างจนทำให้เกิดความตกใจกลัวเป็นอย่างมากซึ่งอาการตกใจกลัวที่ว่านี้นายโจเซฟเมอร์ลิกก็เชื่อว่ามันคือสาเหตุที่ทำให้เขาป่วยเป็นโรคเท้าช้างซึ่งทฤษฎีนี้ก็ส่งผลเป็นอย่างมากต่อการดำเนินชีวิตของผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ในยุคนั้นแต่ในท้ายที่สุดทฤษฎีนี้ก็เริ่มจางหายไปตามกาลเวลาและถูกแทนที่ด้วยความรู้ความเข้าใจในทฤษฎีพันธุกรรมสมัยใหม่นั่นเอง อันดับที่สองทฤษฎีโฟลจิสตัน สำหรับทฤษฎีโฟลจิสตันได้มีการเสนอขึ้นมาเป็นครั้งแรกโดยนักฟิสิกส์ชาวเยอรมันในปี หนึ่งหกหกเจ็ด โดยทฤษฎีนี้ได้กล่าวว่าวัตถุหรือสสารใดก็ตามที่สามารถติดไฟได้ภายในวัตถุนั้นจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนโดยส่วนแรกคือโฟลจิสตันที่มันจะถูกปล่อยออกมาเมื่อวัตถุมีการเผาไหม้และในส่วนที่สองก็คือในส่วนที่ไม่มีโฟลจิสตันที่เชื่อว่ามันคือเนื้อแท้ๆของวัตถุเหล่านั้นและมันก็จะเป็นสิ่งที่หลงเหลือจากการเผาไหม้ยกตัวอย่างเช่นหากมีการนำเอาไม้มาเผาไม้ที่ติดไฟก็จะมีการปล่อยโฟลจิสตันออกมาและหลงเหลือส่วนที่ไม่ใช่โฟลจิสตันเอาไว้ซึ่งมันก็คือเถ้าถ่านหรือพูดในอีกทางหนึ่งคือถ้าหากวัตถุที่สามารถติดไฟได้ถูกดึงเอาโฟลจิสตันออกไปมันก็จะทำให้เกิดการเผาไหม้และแน่นอนว่าในเวลาต่อมาวิทยาศาสตร์ก็ได้พิสูจน์แล้วว่ามันไม่จริงและถูกแทนที่ด้วยความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับออกซิเจนและบทบาทหน้าที่ของมันในกระบวนการเผาไหม้ อันดับที่หนึ่ง Spontaneous Generation ในสมัยอดีตก่อนคริสตกาลมีทฤษฎีที่เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตนั้นสามารถเกิดขึ้นมาจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตได้ยกตัวอย่างเช่นเคยมีความเชื่อที่ว่าหนอนเกิดจากเนื้อสัตว์ที่เน่าเปื่อยตามธรรมชาติซึ่งในสมัยนั้นคนที่เชื่อถือทฤษฎีนี้แทบทุกคนจะมีการอ้างอิงถึงพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาจากผงธุลีซึ่งเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับทฤษฎีนี้และความเชื่อทำนองนี้ก็คงอยู่มาจนถึงศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งก็มีนักวิทยาศาสตร์บางส่วนให้การยอมรับมาโดยตลอดถึงขนาดที่มีการเขียนเป็นตำราสำหรับการสร้างสัตว์ขึ้นมาจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตด้วยยกตัวอย่างเช่นการวางใบโหระพาระหว่างก้อนอิฐสองก้อนและตากแดดทิ้งเอาไว้มันก็จะให้กำเนิดแมลงปอขึ้นมาจากนั้นเมื่อวันเวลาผ่านไปก็มีทฤษฎีใหม่ๆมากมายออกมาหักล้างทฤษฎีนี้